ครับ สวัสดีครับ นี่คลิปที่ 3 แล้วนะครับที่เราจะมีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับ แน่นอนครับเมื่อเรามีความฝันใช่ไหมเรามีระบบให้คุณสามารถเติมเต็มความฝันให้เป็นจริงได้ มาเรียนรู้ด้วยกันครับวันนี้Crowd1ต้องการเชิญชวนท่านทำอะไร และCrowd1เป็น product หรือมีธุรกิจแบบไหน ที่จะพร้อมจะ support ให้ท่านประสบความสำเร็จได้ครับทุกท่านครับต้องยอมรับนะครับว่าในคำว่า network จำเป็นต้องมีสินค้าCrowd1เป็นสินค้าในหมวดบริการCrowd1เป็นและแพ็กเกจความรู้ ซึ่งCrowd1จ้างหรือให้คนที่มีความรู้เขียนโปรแกรมแบบนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อต้องการส่งต่อให้คนจำนวนมากที่อยากจะมีความรู้ และเมื่อเราสมัครแล้วก็ซื้อแพ็กเกจของCrowd1นะครับทุกท่านครับเราจะได้ใบเสร็จใบอินวอยเราซื้อลิขสิทธิ์ขาดนะครับ หลังจากนั้นCrowd1ก็มีระบบในการเรียนรู้ต่างๆ ให้กับเราในแพ็กเกจนะครับ แต่ข้อดีครับในแพ็กเกจของCrowd1นะครับท่านซื้อครั้งเดียวนะครับไม่ต้องรักษายอดนะครับไม่ต้องต่ออายุนะครับไม่มีเขาหมดอายุครับเป็นการซื้อแพ็กเกจครั้งเดียว และสามารถใช้แพลตฟอร์มของCrowd1ที่เขาลงทุนหลายร้อยล้านนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถทำธุรกิจและทำให้ความฝันของท่านเป็นจริงได้ด้วยระบบ network ของCrowd1นะครับดังนั้นเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเรียนรู้นะครับในการทำธุรกิจร่วมกัน มาเรียนรู้วิธีการดูว่าCrowd1มีสินค้าแบบไหนยังไง และท่านจะคุ้มหรือไม่คุ้ม ทุกอย่างอยู่ที่การคุยกันอยู่ที่การดูและอยู่ที่การทำครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้จริง ๆ ครับในCrowd1เรียนเชิญนะครับทุกท่านครับแพ็กเกจของCrowd1เป็นแพ็กเกจที่ไม่มีคำว่าหมดอายุครับผม